การประยุกต์ใช้แขนกลเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการหยิบวางหรือที่เขาเรียกว่า pick and place จะเป็นการเชื่อมนะครับใช้หัวเชื่อมเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรบางอย่างก็ว่าไป หรือจะเป็นการเจาะการ paint สี การทาสีอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ใช้แขนกลได้เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือการประยุกต์ใช้แบบไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีเหมือนกัน ก็คือหุ่นยนต์เนี่ย จะ ไปจากจุดหนึ่ง แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งก็คือเหมือนกับจะมีจุดบางจุด ที่จะต้องไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีคำว่าจุดหรือคำว่า point เข้ามาเกี่ยวข้อง จากที่เราเรียนมาเนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกไปเป็น 2 ส่วนได้ก็คืออยู่ในรูปของ configuration space แล้วก็อยู่ในรูปของ tag space ดังนั้นถ้าจะให้ผมเขียนจริงๆเนี่ยคือเราจะมีจุดเริ่มต้นก่อนคือจุด start ของเรา แล้วก็จะเป็นจุดสุดท้ายคือ goal เอาผมเอาง่ายๆอย่างนี้เลยจริงๆมันอาจจะมีหลายจุดแต่สมมติว่าหุ่นจะต้อง เริ่มจากจุดหนึ่งแล้วก็ไปอีกที่อีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดของเราเนี่ยสามารถเขียนเป็น QS ได้ก็คือเป็น start นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นจุดสุดท้ายก็คือ QG ก็คือเป็น goal ของเรานะครับ ตัว G ย่อมาจากคำว่า goal นะ แต่จะสังเกตว่าจุดของผมเนี่ยเขียนเหมือน configuration เลย เพราะว่าจุดในตรงเนี้ยผมไม่ได้บอกว่ามันอยู่ในปริภูมิไหน คือถ้ามันอยู่ในปริภูมิที่เป็น configuration หรือว่า configuration space เนี่ย ผมก็เขียนอยู่ในรูปของ Q ก็คือผมไม่ต้องจำเป็นตำแหน่ง ผมจำเป็นว่าข้อต่อแต่ละข้อต่อเนี่ยมันมีท่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่บางครั้งเราก็ไม่ได้ข้อมูลที่อยู่ในรูปของ configuration space บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนหรือว่าถูกกำหนดมาให้อยู่ในรูปแบบของ tag space ซึ่งตัวเนี้ยผมจะใช้เป็นตัว key แล้วกันนะเป็นตัวแปรตัวนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น start เหมือนกัน และนี่ก็เป็น goal เพื่อจะให้เห็นชัดว่าเฮ้ยมันเขียนได้ใน 2 รูปแบบ ก็คือในรูปแบบของ configuration space แล้วก็รูปแบบของ tag space นะครับ เวลาเราทำงานจริงๆ หุ่นยนต์จะไปเชื่อมหรือหุ่นยนต์จะไปหยิบอะไร ส่วนใหญ่เขาจะบอกจุด 2 จุดอยู่ในรูปแบบของ tag space นะครับผม และบางครั้งตัวซอฟต์แวร์ของหุ่นยนต์เอง ก็จะต้องไปแปลงอัตโนมัติให้กลายเป็นอยู่ในรูปแบบของ configuration space เพื่อเอาไปทำเป็นอะไรบางอย่างที่ให้หุ่นยนต์มันตามได้นะครับผม และแน่นอนละมันก็คือมันเหมือนมี 2 ท่า ถ้าผมกำหนดให้หุ่นยนต์ที่มี 2 degree freedom เนี่ยมีท่าเริ่มต้นนะครับเป็นท่านี้ นี่ก็คือท่าที่ เป็น QS และนี่ก็คือเป็นท่าที่เป็น QG ถูกไหมครับ และผมต้องการให้มันเคลื่อนที่จากจุดนี้ไปจุดนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่หุ่นยนต์ทางกายภาพจะ warp หรือ teleport จากท่านี้มาเป็นท่านี้คือแบบจะปึ๊บทีเดียวไม่ได้ ในซอฟต์แวร์มันคงทำได้แหละ แต่หุ่นยนต์จริงๆทางกายภาพมันทำไม่ได้ เนาะมันต้องค่อยๆไปใช่ไหมครับท่าก็ค่อยๆเปลี่ยน เพราะฉะนั้นไอ้ก้านที่1เนี่ยอาจจะต้อง ขยับลงมาตรงนี้ และก้านที่2เนี่ยอาจจะต้องงอขึ้นไปตรงนี้หน่อย เพื่อที่จะทำให้ท่าเนี่ยมันออกมาอยู่ในลักษณะแบบนี้ได้ นะครับผม เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลที่หุ่นยนต์ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่แบบ warp หรือว่า teleport จากท่าหนึ่งไปอีกท่าหนึ่งได้เนี่ยแปลว่ามันจะต้องมีคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเส้นทางระหว่างท่าสองท่านี้ นั่นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเส้นทางหรือ path จะอ่านว่า path หรืออ่านว่า path หรือว่าอ่านว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าภาษาไทยก็คือเส้นทาง โอเค เรารู้ว่าถ้าเรามีจุดอยู่ 2 จุด มันเป็นไปไม่ได้ที่จะ warp มันจะต้องมีเส้นทางระหว่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องมานิยามก่อนว่าไอ้คำว่าเส้นทางจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไรครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาศึกษานิยามอย่างให้ชัดเจน เซตของจุดหรือที่เราเรียกกันว่า points นะครับ มันเป็นเซตของจุดแต่ไม่ใช่เซตใดๆก็ตามนะ มันเป็นเซตของจุดที่มีลำดับการปรากฏขึ้นมา หรือจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น order of occurrence แปลว่าอยู่ดีๆเราจะใส่จุดเรียงลำดับมั่วๆไม่ได้ มันจะต้องมีลำดับของมันเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับว่า path จะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนจะยกตัวอย่างเนี่ยผมขอแบ่ง path ออกไปเป็น 2 ชนิดด้วยกันก่อนนะครับ path แบบแรกก็คือเป็น continuous path ก็คือเป็นเส้นทางที่แบบต่อเนื่อง แต่บางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนเส้นทางให้อยู่ในรูปแบบของที่ต่อเนื่อง เราอาจจะเขียนอยู่ในรูปของ discrete path ก็ได้นะครับ ก็คือแทนที่จะเป็นจุดแบบต่อเนื่อง เราทำเป็นจุดทีละเล็กทีละจุดทีละจุดทีละจุด ซึ่งอันเนี้ยเหมาะสำหรับพวกอัลกอริทึมที่เป็นพวกเขียนในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้มากกว่า ส่วน continuous path เนี่ยอาจจะต้องใช้พวก mathematics อะไรที่มันสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ถึงจะจัดการได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอนิยามตัวอย่างแล้วกันว่าไอเนี้ยก็คือ path เหมือนกันแต่เป็น continuous path